ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่หินทรายหินยายนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบริเวณชายหาดเฉวงนะครับ อยู่ที่เกาะสมุยนะครับ บรรยากาศเย็นดีนะครับ บรรยากาศเกาะสมุยยามค่ำคืน บาร์เบียร์ ร้านอาหารเยอะมาก โอ้โห นี่มันเจริญยิ่งกว่ากรุงเทพอีกนะเนี่ย
เจริญกว่าเจริญกว่าวัดป่าตองอีก
เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกหน้าเมืองอยู่ที่บนเกาะสมุยนะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ ครับ วัดพระบรมธาตุไชยานะครับวรวิหารนะครับ น้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมเฉพาะตัวปลาก่อนนะครับ เนื้อปลาสดมากเด้งดึงครับ รสชาติก็มีเนื้อปลากระพงกันครับ นี่ชิ้นใหญ่เลย รสชาติอร่อยทุกอย่าง สุดยอด ที่เห็นนะครับเป็นปลายแหลมซุยนะครับ ของอำเภอไชยานะครับเป็น ตอนนี้นะครับถึงท่าเรือนะครับ เรามาที่ท่าเรือครับ หาซื้อตั๋วก่อนนะครับ ไปเกาะสมุยกันนะครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วเรือไปเกาะสมุยนะครับ เดี๋ยวเราสแกนตั๋วเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นประตูแถวโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ขึ้นเรือนะครับ ข้ามไปยังเกาะสมุยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ นี่ครับจะมีเรือแบบหลายลำมากนะครับ ที่เราขึ้นจะเป็นลำนี้นะครับ
Passengers can follow the B1 walkway to board the bus. And for tickets, please follow the B2 walkway to board the bus. And for passengers who wishes to rent a
นี่ครับเรือใหญ่มากนะครับ บรรยากาศ บนเรือนะครับดูชายทะเลชมวิวได้เลยนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับเรือ บนเรือก็จะมีวิวสวยนะครับ ที่นั่งกว้างขวางมากครับ ดูท้ายเรือนะครับโอ้โห กว้างมากครับ ฝนก็ตกครับ อ่ะตอนนี้ เรือข้ามเกาะก็เริ่มออกจากท่าแล้วนะครับนี่ครับ โน่นครับ กำลังออกจากท่าห่างท่ามาแล้วนะครับ นี่เรือกำลังสวนมาอีกลำนะครับ เป็นเรือข้ามเกาะนะครับ นี่ครับ เรือที่นี่ลำใหญ่มากครับโอ้โหกว้างขวางด้วย บรรยากาศดีครับฝนตกๆสวยงามดีนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยนะครับกำลังออกจากท่าเรือนะครับ
เที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายพอดีเลย
คันสุดท้าย
คันสุดท้ายด้วย <laughs> โอเคนะครับ บรรยากาศเกาะสมุยยามค่ำคืน บาร์เบียร์ ร้านอาหารเยอะมาก มีเซ็นทรัลด้วย ขนาดห้างเซ็นทรัลยังมีบนเกาะสมุยก็โอ้โหเจริญ เทพนะครับอาหารทะเลแล้วโอ้โหเอาเรือ มาโชว์เลย โอ้
ฟังไปฟังไว้
ไปนั่งแต่งนายเลยบนรถน่ะ
โอ้โห นี่มัน เหมือนพัทยาเลย
นี่ฟังเลยเราโปรเป้เราโปรหมอเป้ไม่เสียงนะ
เออ <laughs>
เนี่ยแต่วันเราเลยเนี่ย
เหมือนมาเที่ยวพัทยาเลย พัทยาตาม ยามค่ำคืน แต่ที่นี่คือเกาะสมุย
แรกกว่าพัทยา
โอ้ยิ่งกว่าพัทยาอีกนะ <laughs> พัทยาสู้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
สรุปแล้วเราคิดดูเลยนี่มันมาทางนี้
เออ <laughs>
นี่นะ พักที่นี่นะสงสัย
อ่ะ มาบนเกาะสมุยมาลองกินร้านชาโรตีดูนะครับร้านนี้เขาว่าอร่อยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปกินดูนะครับ
ของตัวเนี้ย เปื่อยเมื่อไหร่ กี่ปีอะ
ตอนนี้ก็ได้
แต่ไม่
เจ็ดแปด
สั่งโรตีมัตตบะนะครับแล้วก็เนี่ยครับชาชักนะครับ
นั่นตู้
มีน้ำชาแถมให้รับประทานนะน้ำชาร้อนนะครับ นี่ครับ ก็ ชาชักก็รสชาติดีนะครับ มาแล้วก็ลองชิมโรตีมัตตบะก่อนเลยนะครับ
มันเยอะแล้วก็ขึ้น
รสชาติดีครับ
นั่นในเส้นตั้งคนมาไหม
คนหมาว่าไง
ในเครื่องบินวันกี่เดียว
อุ้ยไล่
อร่อยดีครับ
สิว่า
วัน
ตั้งแต่ตอนนี้เขาข้อเดียว73ซึ่งชาวบ้านไม่ให้อะไม่ยอม
73เดียววัน
73เดียว6 นาทีต่อหนึ่งเดียว
คนมาน้อย
ขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ
แต่ว่ามันถือว่าคนมา
ทางเข้าโรงแรม
เนี่ยไปทาง
ต้องนั่งรถกอล์ฟ เข้าไปในโรงแรม
ลัดออกบ้านผมเลย
อันนี้เป็นรีสอร์ทใช่ไหม
โบไทยเคย
พอดีได้รีสอร์ทที่เกาะสมุยนะครับมาดูห้องกันนะครับ
ตั้งแต่ตรงนั้น
เป็นเตียงคู่นะครับ บรรยากาศ ภายในห้อง นี่เป็นห้อง อาบน้ำนะครับ มีกาแฟให้รับประทานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คืนละ1,000 กว่าบาทครับบนเกาะสมุยก็ถือว่า พอได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ครับถึงวัดพระใหญ่นะครับ อยู่บนเกาะสมุยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ จุดเด่นจะมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะ ผู้คนจะขึ้นไปสักการะบูชากันนะครับ วัดที่นี่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ถึงแล้วนะครับ พระองค์ใหญ่นะครับ อยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็ คนก็จะต้องเดินวนรอบๆพระลองมาดูกันนะครับ มีจุดชมวิวตรงนี้นะครับ จะเป็นวิวที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวขอสักการะบูชาพระก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ หาดเฉวงนะครับ ที่เกาะสมุยนะครับ หาดเฉวงนะครับ มันจะเป็นชายหาดขนาดกว้างครับ ยาวคล้ายๆชะอำนะครับ จะเป็นชายหาดกว้างนะครับ อันนั้นจะมีเครื่องบินบินขึ้นตลอดเวลาเลยครับ บินขึ้นบินลงตลอดทั้งวันนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นหาดนะครับกว้างๆเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ หาดหินตาหินยายนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ใครมาเที่ยวสมุยก็จะมานิยมแวะเที่ยวกันที่นี่นะครับ เป็นหาดหินที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราเดินมาข้างล่างครับ จะเห็นหินรูปร่างหน้าตาแปลกๆสวยงามมากนะครับที่นี่นะครับ ตรงนู้นก็หินแปลกๆเยอะนะครับ สวยมากเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่หินตาหินยายนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกหน้าเมืองอยู่ที่บนเกาะสมุยนะครับ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็นดีครับ มีร้านค้ารอบๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูน้ำตกกันข้างในเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงเดินไปยังหน้าน้ำตกเลยนะครับ โน่นครับน้ำตกสวยงามมากครับ เป็นน้ำตกแบบสูงชันลงมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเล่นน้ำกันนะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ
เวียนดู
อันนี้ก็มาที่ท่าเรือนะครับ
เดี๋ยวค่อยเวียนกลับเนาะ
นี่เรือก็เริ่มออกจากเกาะสมุยนะครับก็ เรือเริ่มออกจากเกาะสมุยนะครับก็นี่ครับ จบทริปเกาะสมุยตอนนี้นะครับเราก็ เตรียมไป ที่ทางฝั่งสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จบทริปเกาะสมุยวันนี้เลยนะครับ ไปเจอกันที่ฝั่งนะครับบ๊ายบายเกาะสมุยครับ
นี่ตลาดนะเนี่ย เดี๋ยวไอ้นี่
ตลาด
มาเดี๋ยววันหลังก็มาก็ได้
สุราษฎร์ธานีนี่อำเภออะไร
อำเภอเมืองเลย
อำเภอเมืองเลย <laughs> ตลาดเมืองสุราษฎร์ธานีเลย ตอนนี้เราได้อยู่ร้านอาหารดีพร้อมนะครับเป็นร้านเก่าแก่ชื่อดังของ สุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้สูงอายุมารับทานกันเพราะว่ารู้กันดีว่าร้านนี้ทำอาหารอร่อยนะครับกับบรรยากาศร้าน เราก็ได้อาหารมาแล้วนะครับได้สั่งมาประมาณ4อย่างนะครับกับอย่างหนึ่งได้เยอะมากครับเป็นร้านอาหารดีพร้อมนะครับก็ที่สั่งมาก็เป็นปลากระพงครับนึ่งมะนาวนะครับแล้วก็ ผัดผักบุ้งนะครับแล้วก็ผัดชา ทะเลนะครับแล้วก็ผัดโป๊ยเซียนนะครับ เมนูเด็ดคืออันนี้ครับปลากระพงนึ่งมะนาวเด็ดมากลองชิมให้ดูเลย มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมเฉพาะตัวปลาก่อนนะครับ เนื้อปลาสดมากเด้งดึงครับ
ตักนู่นเลยจิ้มดู
เราลองกิน ผัดโป๊ยเซียน ปลาหมึกสดมากครับ กรอบๆเลย เดี๋ยวกินผัดชาให้ดูนะครับ ผัดชาที่มีเนื้อปลากระพงกันนะครับนี่ชิ้นใหญ่เลย รสชาติอร่อยทุกอย่าง สุดยอด เดี๋ยวขอรับทานอาหารก่อนนะครับ พอดีได้ โรงแรมแล้วนะครับห้อง301นะครับมาดูภายในห้องนะครับ โรงแรมที่สุราษฎร์ธานีนะครับเตียงคู่ครับดูสะอาดสะอ้านสวยงามดีครับ ราคาไม่แพงครับ 500-600 บาท นะครับห้องน้ำก็ดูดีครับสะอาดสะอ้านนะครับดูสวยงามดีครับก็คุ้มครับนี่มีระเบียง นี่ครับดูซองภายนอกนะมีโต๊ะนั่งนี่ครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ถึงสวนโมกนะครับนี่ครับ เป็น ต้นไม้ แนวร่มเย็นนะครับไป เรียกว่าเที่ยวแนวธรรมชาตินะครับ ก็กำลังขับรถเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแล้วนะครับก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนโมกนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นต้นไม้ใหญ่ร่มเย็น สำหรับคนที่ชอบมาปฏิบัติธรรมกันนะครับก็เรียกว่าใครชอบแนวสงบก็ต้องมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในนี้จะเป็นแนวธรรมชาติมากครับต้นไม้ใหญ่โตร่มรื่นร่มเย็นเหมาะสำหรับมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มา เขาเรียกมา นั่งแบบ สงบ สงบสติหรือ มานั่งชิลๆก็ได้ครับเพราะว่า เป็นพื้นที่เรียกว่า สงบเงียบต้นไม้ใหญ่ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เราก็พาเดินดูเรื่อยๆนะครับ เดินมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่เจอผู้คนเลยครับเรียกว่าสงบเงียบจริงๆนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะเป็นต้นโมกนะครับ เขาถึงเรียกว่าสวนโมกนะครับ ก็ ร่มรื่นร่มเย็น เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับ วัด พระบรมธาตุไชยานะครับ วรวิหารนะครับเป็นวัดที่โด่งดังของอำเภอไชยานะครับ ใครมาเที่ยวก็ต้องมาดูที่วัดนี้นะครับ มาเที่ยวที่วัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็อยู่ภายในวัด พระบรมธาตุไชยาวรวิหารแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในวัดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์เจดีย์จำลองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ แล้วส่วนพระบรมธาตุจริงๆจะอยู่ด้านในเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นองค์เจดีย์พระบรมธาตุที่เก่าแก่จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะมีเจดีย์ล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีองค์พระ สังเกตมีองค์พระล้อมรอบ พระบรมธาตุนะครับ อ่ะเดี๋ยว ขอ ทำการสักการะบูชาก่อนนะครับ ที่วัดพระบรมธาตุไชยาจะมีที่ พิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวเราพาไปชม เป็นของเก่าของโบราณนะครับของที่วัดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกของเก่าของโบราณเป็นหินเป็นพระเก่าโบราณนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเครื่องเก่า แต่ละองค์อายุหลายร้อยปีครับ เป็นหม้อไหเก่าก็มีครับหม้อไหสมัยโบราณนะครับ เป็นถ้วยชามเก่านะครับ ตาลปัตรโบราณก็ยังมีเลยครับ ศาสตราวุธโบราณนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับสวนสาธารณะ เทศบาลภูมิเรียงนะครับหรือข้างในจะมีหาดภูมิเรียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูชายหาดข้างในกันนะครับ จะมีหาดอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นชายหาดภูมิเรียงนะครับก็อาจจะมีรูปปั้นปูนครับส่วนใหญ่ผู้คนก็จะมาหาหอยหาปูกันที่ชายหาดนี้กันนะครับเป็นของชาวบ้านก็จะถ้าว่างก็มาจะมาหากันนะครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดู ก็บริเวณตรงโน้นนะครับส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะมาหาหอยหาปูกันนะครับ เป็นแหลมยื่นออกไปไกลๆทั้งนู้นเลยนะครับก็บรรยากาศดีนะครับ ที่เห็นนะครับเป็นปลายแหลมซุยนะครับ ของอำเภอไชยานะครับเป็นหาดเขาเรียก จะมีชาวประมงมาทำงานประมงอยู่ที่ปลายแหลมซุยกันค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นชาวเรือประมงจอดเรือกันเต็มนะครับเขาจะหาปลากันแถวนี้ครับเริ่มต้นกันตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามีโอกาสจะบินโดรนให้ดูนะครับ